และป้ายของดีสีภาคนะครับตามมาด้วยสาวงามทั้งสี่ภาคนะครับภาคใต้ภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานนะครับ และป้ายขวัญใจสีนะครับผู้ถือป้ายขวัญใจสีของเรานะครับนางสาวธันวดีรัตนานิพนธ์นะครับขวัญใจสีของเราในปีนี้นางสาวการสุภักดิ์จินสันเทียนักเรียนชั้นม .6/1 และขวัญใจชายนะครับนายพีรพลถนอมพลนักเรียนชั้นม .6/7 ครับ และป้ายสร้างสรรค์นะครับนางสาวกมลทิพย์พรหมมานะครับเป็นคนถือป้ายสร้างสรรค์เดินตามป้ายสร้างสรรค์นะครับนางสาวกฤติยารักษาวงศ์นางสาวยานิสาเจือจินดานางสาวสิริทุมพรสาธุลีนะครับป้ายอนุรักษ์นางสาวอาริยาอุปลานะครับ ส่วนป้ายไวนิลนะครับคาบศิลาฮาเฮมาพร้อมกับ Wake Up Thailand ทีมของเราในปีนี้นั่นเองครับ ขอบคุณขบวนพักสีคาบศิลาและสแตนพักสีคาบศิลาไว้ณโอกาสนี้ครับ และที่กำลังเข้าสู่ท่านประธานในขณะนี้นะครับขอเสียงปรบมือเพื่อเป็นเกียรติให้กับวงโยธวาทิตโรงเรียนกัลยาณีศรีธรรมราชครับ ซึ่งคทากรนะครับของวงโยธวาทิตโรงเรียนกัลยาณีศรีธรรมราชนะครับเด็กชายพัชรพงษ์ภูมาศ ผู้ถือป้ายนะครับนางสาวดลมินอยู่ทิพย์และนางสาว พรณพัฒน์ผู้รังโหม
สำหรับครูผู้ควบคุม วงโยธวาทิตของโรงเรียนกัลยาณีศรีธรรมราช คุณครูแสนสุขสิงห์สุวรรณคนสวยค่ะ ผู้สงสัยว่าวงโยธวาทิตโรงเรียนกัลยาณีเนี่ยเป็นพันธมิตรกับโรงเรียนโยธินบำรุงหรือไงคะ เห็นเขานามสกุลเดียว